เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
เข้าใหม่แล้วนะครับผมกับเจ้า HYUNDAI H-1 2.5 ELITE รถครอบครัวเครื่องดีเซลนั่งได้ 11 คนนะครับ และคันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากเพียงแค่ 50,000 กิโลเองครับ น้อยสุดในวงการแล้วนะครับผมรถปี 2015 นะครับ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นรุ่น Elite นะครับ เลขไมล์ 50,000 กิโลเองครับ ราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดง1.5 ล้านแพงมาก เป็นมือ 2 ขายเพียง 638,000 บาทครับ ซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 11,000 บาทเองครับ ถ้าใครชอบสนใจมาดูกันเลย ด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟฮาโลเจนเดิมจากโรงงานโคมไฟใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ ด้านล่างนะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ 2 จุดครับ และคันนี้นะครับผมเป็นกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ รูปทรงสวยดีไซน์ล้ำนะครับ ที่สำคัญนะครับผมโครงสร้างเดิมหมดจากโรงงานครับ คันนี้นะครับผมได้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับผมพร้อมกับยางมิชลินนะครับดิสเบรก4ล้อมีมาให้ครบนะครับผมสเปคยางคันนี้คือ 215/70 R16 ครับไฟเบรกฮาโลเจนเดิมจากโรงงานนะครับโคมไฟบอกเลยว่าใสกิ้งเลยนะครับด้านซ้ายมีโลโก้ฮุนไดตรงกลางเป็นโลโก้โครเมียมนะครับและคันนี้ได้เซ็นเซอร์ถอย 4 จุดนะครับด้านขวามาพร้อมกับโลโก้ Elite นะครับเพื่อนๆภายในนะครับผมบอกเลยว่ากว้างขวางมากนะครับเพื่อนๆนะมีแอร์หลังคาให้มีจอทีวีให้นะครับทุกอย่างบอกเลยว่ามีมาให้ครบนะครับและตรงนี้นะครับเพื่อนๆด้านล่างเนี่ยสามารถวางของได้เยอะ ใครมองหารถอเนกประสงค์ปีใหม่ไมล์น้อยคันนี้ใช่เลยครับด้านบนนะครับเพื่อนๆดูเลยน็อตเนี่ยไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับเดิมหมดจากโรงงานนะครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับรอยสันหลังตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับปี 2015 สภาพนี้บอกเลยว่าน่าใช้มากๆครับพามาชมห้องโดยสารภายในนะครับผมคันนี้บอกเลยสภาพเนี่ยใหม่มากกริบมากนะครับผมออปชั่นไหนจัดเต็มมาให้แล้วนะครับลองส่องกันเลยนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับผมเพียงแค่ 59,000 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับพวงมาลัย power multi function มีแอร์แบ็กให้ 1 ใบสภาพบอกเลยว่ากริบมากสวยมากครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยเป็นหน้าจอนะครับเปลี่ยนมาใหม่เป็นหน้าจอ Android นะครับเพื่อนๆนะเป็นลายไม้มีฟังก์ชันกล้องถอยหลังเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้หมดเลยนะครับปุ่มแป้นต่างๆของแอร์เนี่ยบอกเลยว่าเนียนกริบใหม่กริบนะครับตำหนิริ้วรอยไม่มีเลยนะครับมีพอร์ตชาร์จ Type A ให้ 1 พอร์ตนะครับและตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดสภาพบอกเลยว่ากริบมากครับคอนโซลด้านซ้ายนะครับผมสภาพบอกเลยว่าใหม่มากกริบมากครับเพราะว่าคันนี้เลขไมล์เพียงแค่50,000 กิโลและเป็นรถบ้านมือเดียวครับสังเกตไหมว่าคันนี้นะครับผมช่องเก็บของมีมาให้เยอะมากนะครับด้านหน้าด้านข้างตรงกลางมีมาให้หมดเลยนะครับใครมองหารถครอบครัวขนาดใหญ่เครื่องดีเซลคันนี้บอกเลยว่าน่าใช้มากคันนี้นะครับผมได้เบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานนะครับเบาะเป็นสีเบจสภาพบอกเลยว่าใหม่มากกริบมากครับผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อยและคันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวเข้าสู่ตลอดเลยครับเบาะด้านหน้าตรงกลางนะครับผมถ้าเกิดไม่มีคนนั่งเนี่ยสามารถพับเพื่อวางของได้นะครับเพื่อนตรงนี้บอกเลยว่าอเนกประสงค์น่าใช้จริงๆคันนี้นะครับผมภายในบอกเลยว่าสวยมากกว้างมากนะครับเป็นเบาะนั่ง3แถวตอนนะครับ ด้านบนนะครับมีแอร์หลังคาให้ครบถ้วนนะครับมีจอทีวี 15 นิ้วขนาดใหญ่นะครับเพื่อนๆนะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆครับเบาะด้านหลังนะครับผมสามารถปรับหมุนได้ 360 องศาเลยครับเป็นข้อดีมากใครมองหารถอเนกประสงค์เนี่ยคันนี้มันน่าใช้มากๆเลยครับสภาพภายในคันนี้นะครับบอกเลยว่าใหม่มากครับพวงมาลัย power multi function ภายในลายไม้มีหน้าจอ Android มาให้นะครับตัวคอนโซลเนี่ยสภาพบอกเลยว่ากริบมากครับตำหนิหรือรอยคันนี้ไม่มีนะครับขอย้ำอีกครั้งว่า HYUNDAI H-1 คันนี้นะครับสวยปีใหม่ไมล์น้อยน่าใช้สุดโครงสร้างด้านหน้านะครับผมเดิมหมดจากโรงงานนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะด้านหลังต่อเลยครับทั้งบนและล่างเดิมๆนะครับรอยเม็ดอาร์คซีลกาวนะครับไม่มีการซ่อมแซมมาโครงสร้างด้านหน้านะครับผมรอยเม็ดอาร์คเดิมหมดจากโรงงานนะครับด้านหลังนะครับเหมือนกันเป๊ะรถไม่มีการชนหรือว่าซ่อมแซมมานะครับคันนี้บอกเลยว่าเดิมทั้งคันครับคันนี้นะครับผมได้เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีนะครับเป็นเครื่องรุ่นใหม่ A2 แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะเพื่อนๆนะตัวโครงสร้างด้านหน้านะครับน็อตยึดฝาโปร่งเนี่ยไม่เคยถอดเดิมหมดจากโรงงานครับซอกด้านในรอยซีลกาวอยู่ครบหมดแก้มด้านขวาคานหน้าเลขซีเดิมๆนะครับคันนี้สภาพบอกเลยว่าเดิมทั้งคันนะครับน็อตเนี่ยไม่เคยถอดเลยนะครับด้านซ้ายนะครับผมเช่นเดียวกันนะครับน็อตสวยๆมาที่ฝาโปร่งเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คเนี่ยอยู่ครบหมดรูกลมเป็นเรียบรอยซีลกาวเดิมหมดจากโรงงานนะครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพเนี่ยสวยใหม่น่าใช้มากครับคันนี้นะครับผมผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 11,000 บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสีย VAT นะครับผมซื้อผ่อนบอกเลยว่าสบายๆนะครับที่สำคัญเนี่ยของเรานะครับผมเป็นรถบ้านครับมีเล่มเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างนะครับและเรานะครับผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับนานสูงสุด 1 ปีหรือว่า 20,000 กิโลรับประกันโครงสร้างว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับสรุปนะครับผมกับเจ้า HYUNDAI H-1 ปี 2015 เลขไมล์แท้เพียงแค่ 50,000 กิโลราคาออกใหม่ป้ายแดง1.5 ล้านเป็นมือ 2 ขายเพียง 638,000 บาทครับถ้าใครชอบสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับ